บทที่หนึ่งชั้นโดนตีกลับเข้าไปในครรภ์แม่เหรอ เมืองบินนั้นที่ชั้น ยี่สิบ ของบริษัทแห่งหนึ่งที่โต๊ะทำงานข้างกำแพงมีชายหนุ่มหน้าตาอิดโรยกำลังเล่น พี พี ที หน้าจอคอมพิวเตอร์เต็มไปด้วยรหัสดิจิทัล โอ้โหเครื่องหมายตัวหนอนเสร็จแล้วฉันเหนื่อยจังเลยโมหลิงหยวนเกาผมแห้งของเขาแล้วมองไปที่โทรศัพท์ของเขาโวเขาเกือบบ่ายโมงแล้วนะหิวจะตายอยู่แล้วเอาล่ะมาดูกันดีกว่าว่าเราจะกินอะไรได้บ้างหลังจากพูดจบ เขาก็ย่อตัวลงเปิดลิ้นชักและรื้อค้นข้างในโอ้ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยฉันมั่นใจจริงๆว่าเด็กคนไหนขโมยโกดังเล็กๆของฉันไปคุณยายอย่าให้ฉันจับได้นะ เฮออกไปซื้อของกินกันเถอะกูกูเครื่องหมายตัวหนอนโมหลิงหยวน ดีดี้ดีดี้เครื่องหมายตัวหนอนเฮีย ขนาดลิฟต์ยังเข้าข้างกูเลย หลังจากที่หลิงหยวนสาปแช่งเขาก็ยังไม่ลืมที่จะเตะเขาการเตะครั้งนี้ทำให้ศัตรูได้รับบาดเจ็บเป็นศูนย์แต้มและทำร้ายตัวเองเป็นพันแต้มและเขาเกือบจะกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ขึ้นบันไดกันเถอะวันนี้ฉันโชคร้ายจริงๆทำไมตอนออกไปทำงานไม่ดูปฏิทินเจ้านายดุว่ามาสายตอนเช้า อาหารที่ฉันสั่งตอนเที่ยงไม่มีตะเกียบชานมที่ผมสั่งตอนบ่ายไม่มีหลอดครับ สิ่งที่ฉันไม่คาดคิดคือฉันกำลังจะเลิกงานและเจ้านายก็ขอให้ฉันแก้ไข พี พี ที ของฉันเฮ้ยยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธ หลังจากที่โมลิงยวนมาถึงชั้นหนึ่งเขาก็หันกลับมามองใช่ไหมขณะนั้นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเดินออกมาจากลิฟต์แล้วมองขึ้นเฮเซียวหยวนโถคุณจะไปไหน โมหลิงหยวนช่วยชิงด้วยเออ ไม่นะลิฟต์ไม่ได้เสียเหรอซูเกิงไม่พังหรอกหน้าเครื่องหมายตัวหนอนแกคิดว่าลิฟต์พังใช่ไหมห้าแกไม่ได้ขึ้นบันไดยี่สิบขั้นหรอกเหรอห้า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 โมหลิงหยวนพยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้ฉันเป็นคนเดียวที่ร่วมเขียนมันซูเกิง ไม่ต้องคุยต่อแล้วฉันไปก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้ โมหลิงหยวนลาก่อนหลังจากพูดจบทั้งสองก็เดินไปคนละทางโดยที่หูของพวกเขายังได้ยินเสียงยางรถที่หมุนด้วยความเร็วสูงและเสียงแตร เธอคือแอปเปิลน้อยๆของฉันฉันรักเธอมากเหลือเกินฉันรักเธอมากเกินไปไม่ได้ใบหน้าแดงๆของเธอโมหลิงหยวนเฮ้ใครโทรมาช้าขนาดนี้ผู้นำ อาฮับถ้าคุณกล้าพูดกับผู้นำแบบนี้คุณคงไม่อยากทำอีกแล้วใช่ไหมโมหลิงหยวนเจ้านายห้าห้ามีคำสั่งอะไรไหมที่ทำให้โทรมาหาฉันช้าขนาดนี้ หัวหน้าพึ่งคุณทำ พี พี ที ที่ฉันให้คุณเปลี่ยนเสร็จหรือยังฉันจะต้องใช้มันพรุ่งนี้เช้า โมหลิงหยวนเกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้วไม่ต้องกังวลพรุ่งนี้เช้าคุณสามารถผ่านการทดสอบได้ หัวหน้าพอแค่นี้ก่อนโอเค วางสายดูดูดูบ้าเอ๋ยคุณโอ้อวดอะไรนักหนาคุณไม่ใส่ใจพนักงานของคุณเลยจริงนะโมหลิงหยวนสาปแช่งและปิดโทรศัพท์ของเขาแล้วเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อฝั่งตรงข้ามถนน โมหลิงหยวนก็เก็บโทรศัพท์ของเขาไว้ในกระเป๋าและเดินไปโดยไม่มองไฟสีแดงบนเสาไฟถนนข้างหน้าเฮโอเคโอเคฉันรับประกันว่าจะส่งถึงภายในสิบห้านาที ไม่ต้องกังวลอืมโอเค ขณะนั้นคนขับรถบรรทุกกำลังขับรถไปพร้อมกับคุยโทรศัพท์แต่ไม่สังเกตเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งอยู่บนถนนกลางถนนเมื่อคนขับตอบสนองก็สายเกินไปที่จะเบรกแล้วดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงบีบแตรอย่างบ้าคลั่งเพื่อให้โม ลิงยวนหลบไป ปีปีปีเครื่องหมายตัวหนอนโมหลิงหยวนก็ตาพร่าเพราะไฟหน้ารถที่สูงและมีเสียงแตรรถดังอยู่ในหูเมื่อเขารู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่เขาก็หลบไม่ได้อีกต่อไปบูม โมหลิงหยวนถูกกระแทกห่างออกไปหลายสิบเมตรอวัยวะภายในของเขาหลุดออกจากร่างกายและมีเลือดพุ่งออกมาจากปากและจมูกของเขาส่วนคนขับก็เกิดอาการตื่นตระหนกและรีบออกจากรถเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ เขาวิ่งไปหาโม่หลิงหยวนและเห็นว่าแขนขาของโม่หลิงหยวนบิดเบี้ยวอย่างไม่สมเหตุสมผล อวัยวะภายในของเขากระจัดกระจายไปทั่วและมีรูใหญ่ที่หัวของเขาและเขาก็กำลังอาเจียนเป็นเลือดจากปากและจมูก กำลังมองดูเขาด้วยตาโตคนขับรถตกใจมากจนทรุดตัวลงนั่งกับพื้นตัวสั่นและพูดคำแปลกๆออกมาจบแล้ว จบแล้วจบแล้วฉันฉันชอนอแล้วฆ่าใครคนหนึ่งไม่ไม่ฉันไม่ได้ชนเธอโดยตั้งใจเธอเธอต่างหากที่ยืนอยู่กลางถนนคนเดียวไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องของฉันหรอกนะ คนขับพึมพำขณะที่เขาปีนขึ้นไปที่รถบรรทุกโดยตั้งใจจะหลบหนีจากที่เกิดเหตุจะตายไหมเนี่ยเจ็บจังเจ็บไปทั้งตัวยังไม่อยากตายเลย เจ็บจังเจ็บจังทำไมยังไม่ตายอีกเจ็บจังตายเร็วๆนะไม่นะยังไม่อยากตายเลยช่วยด้วยช่วยด้วยโมหลิงหยวนคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะตายหรือไม่จนฉันหมดสติไป สวรรค์ชั้นเก้าแห่งแดนอมตะเทียนซุยหยวนใต้ตระกูลโม่ซึ่งเป็นตระกูลกึ่งจักรพรรดิตระกูลโมเป็นหนึ่งในแปดตระกูลกึ่งจักรพรรดิในจิ๋วจงเทียนตระกูลนี้ดำรงอยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณ ได้ประสบภัยพิบัติมามากมายและกลายมาเป็นพลังอมตะน่าเสียดายที่เพื่อปกป้องกองกำลังที่ต่ำกว่าระดับกึ่งจักรพรรดิจากการถูกทำลายพวกเขาจึงเข้าแทรกแซงเพื่อป้องกันภัยพิบัติการทำลายล้างและถูกทำลาย เขาถูกสาปด้วยสายเลือดที่แปลกประหลาดเพราะความเขียดแค้นและความแข็งแกร่งของเขาก็ลดลงจากตระกูลจักรพรรดิอมตะมาเป็นเพียงตระกูลกึ่งจักรพรรดิในขณะนี้ในพระราชวังอมตะที่หัวหน้าตระกูลโมอาศัยอยู่ มีหญิงตั้งครรภ์ที่สวยงามคนหนึ่งที่มีใบหน้างดงามใบหน้าจันทร์และความงามตามธรรมชาติกำลังนั่งอยู่บนเตียงและลูบท้องกลมๆของเธอเบาๆลูกเอ๋ยอดทนไว้อีกสองปีครึ่ง บรรพบุรุษได้ปรับปรุงเทคนิคลับในการเลี้ยงมังกรแล้วจะได้รับความสำเร็จและเมื่อนั้นคุณจะไม่ต้องทนรับคำสาปอันยาวนานของตระกูลโมอีกต่อไปและคุณก็สามารถออกมาและชมโลกที่สวยงามแห่งนี้ได้อีกด้วย ในท้องฟ้าของตระกูลโมลูกบอลแสงสีฟ้าเล็กๆดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง และบินไปยังห้องนอนที่ฟู่หลงอยู่ในพระราชวังอมตะด้วยความเร็วสูงมาก บรรพบุรุษลำดับที่สิบเอ็ดซึ่งคอยปกป้องสตรีมีครรภ์อย่างเงียบๆฉันได้สังเกตเห็นว่ากลุ่มแสงนี้กำลังเข้ามาใกล้และฉันต้องการจับมันไว้ด้วยความคิดทางจิตวิญญาณของฉัน อย่างไรก็ตามกลุ่มแสงนี้ก็เหมือนกับออร่าในอากาศที่ไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้บรรพบุรุษลำดับที่สิบเอ็ดรู้สึกสับสนเล็กน้อยและตกตะลึงไปชั่วขณะลูกบอลแสงนั้นบินผ่านวงเวทมนต์และบินไปยังห้องของเจียฝูรง บรรพบุรุษรุ่นที่สิบเอ็ดก็ขมวดคิ้วเช่นกันและรีบวิ่งเข้าไปในห้องเพื่อตรวจสอบฟู่หลงคุณโอเคไหมคำฟู่หลงสะดุ้งตกใจกับเสียงเคาะประตู เมื่อเห็นว่าเป็นบรรพบุรุษรุ่นที่สิบเอ็ดเธอก็รีบทักทาย ฟู่หลงแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษปรมาจารย์รุ่นที่สิบเอ็ดโม่การเห็นว่าลูกบอลแสงสามารถทะลุเข้าไปในท้องของฝูหลงได้จริงเขาเดินไปจับชีพจรของฟูรองแปลกจังลูกบอลแสงหายไปไหนฉันจะหาไม่เจอได้ยังไง ไม่ล่ะ ถ้าเด็กมีอะไรล่ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นบาปของฉันคงจะใหญ่หลวงมาก หลังจากที่โมกันพูดจบ เขาก็ใช้จิตใจทางจิตวิญญาณของเขาตรวจร่างกายฟูรองแบบเต็มตัวแต่ในที่สุดก็ยังไม่มีผลลัพธ์ใดๆ เกิดขึ้น จีฟูรงมองบรรพบุรุษรุ่นที่สิบเอ็ดที่กำลังตื่นตระหนกและถามด้วยความสับสน บรรพบุรุษมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า โมแกน คุณรู้สึกไม่สบายตัวบ้างไหม คำฟู่หลง ไม่เป็นไรฉันรู้สึกดีมาก เจ้าตัวน้อยยังเชื่อฟังและไม่ทำอะไรเลย เขาดีมาก โมการ ไม่เป็นไรถ้ารู้สึกไม่สบายตรงไหนอย่าลืมบอกฉันด้วยนะ หลังจากพูดจบเขาก็ออกจากห้องไปพร้อมกับพึมพำกับตัวเองว่า ลูกบอลแห่งแสงนั่นมันอะไรกันแน่ แม้แต่จิตใจอันศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้ หรือว่าจักรพรรดิได้ลงมือแล้ว ไม่หรอก เป็นไปไม่ได้แล้วจักรพรรดิจะลงมือเองได้อย่างไร จะจัดการกับหญิงมีครรภ์ที่ไม่มีแรงจะจับไก่ได้อย่างไร ภายในท้องของฝูหลงโมหลิงหยวนค่อยๆลืมตาขึ้นเบื้องหน้าของเขามืดมิดจนเขาแทบมองไม่เห็นนิ้วมือของตัวเอง ฉันตายแล้วเหรอ ไม่นะ ฉันยังไม่อยากจะตายเลย โมหลิงหยวนตกใจและตบมือไปมาอย่างไม่ตั้งใจ และเผลอไปโดนท่ออ่อนๆหลิงหยวนมองไปยังที่ที่ท่ออยู่ด้วยสีหน้าสับสน เขาคลำท่อและพบว่าท่อนั้นเชื่อมต่อกับสะดือของฉันจริงๆ นี่ สายสะดือเหรอหรืออะไรนะ เออไม่ใช่ฉันเป็นใคร ฉันอยู่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน หลังจากใจเย็นลงเรื่อยๆ ผมก็พบว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ในสระและดมกลิ่นมันด้วยความอยากรู้อยากเห็น ใช่ไหมล่ะ รสชาติของโค้กก็ยังคงเป็นรสชาติของโค้ก โมหลิงหยวนก้มลงแลบลิ้นออกมาและเลียสระน้ำ ดูดมันซะโอ้พระเจ้านี่ไม่ใช่โคล่ามันเค็มและฝาดโชคดีที่ฉันรู้ว่านี่คือน้ำคร่ำและไม่มีกลิ่นแรงเหมือนปัสสาวะ เวลาฉันนึกถึงอุจจาระ ท้องของฉันจะปั่นป่วนเหมือนคลื่นซัด อาเจียนและโมหลิงหยวนก็ตอบโต้ในเวลานี้เช่นกัน เดี๋ยวก่อนน้ำคร่ำและสายสะดือฉันถือย่าฉัน ฉันถูกผลักกลับเข้าไปในครรภ์มารดา